สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ับ มาติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี ฝันดีบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
ฝันแนวไหนล่ะครับ
ฝันว่าปู่ผู้เก่านั่นล่ะผู้ให้มาชุดก่อนนั่นล่ะแต่เพิ่นถูกพู้นล่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นมามาให้อีกบาด
เพิ่นมาแนวไหนครับ
เพิ่นใส่ชุดสีชมพูเด้อ
ใส่ชุดสีชมพูบ่ครับเที่ยวนี้
ครับ
ปกติเพิ่นใส่ชุดแดงบ่แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นว่าให้ใส่เบิ่งแหน่มักมีหญิงใส่ชุดสีชมพูก็เลยใส่เบิ่งเพิ่นว่า
ครับ อืมครับ
ก็เลยว่าจำไปเด้อว่าซั่น
ครับ
อันเด็กอันเอามาให้แล้วว่า
ครับ
ให้จำไปดีๆ
ครับ
ตัวเก่าเด้อว่าซั่นหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
ครับ
ครับผม
เด็กสองตัวนั่นเก้าหก
เก้าหก
ครับ
ครับเพิ่นเว้าออกมาเลย
ครับ
โอ้ครับผมเลขสามตัวยังอยู่ตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อืมครับผมแล้วก็เลขชุดเก่าที่เพิ่นมาบอกนี่สี่สองก็มีบ่แม่นบ่ครับ
ครับ
ที่เพิ่นมาบอกสี่สองนำเนาะปู่ชุดแดงเนาะ
ครับ
รอบแรกเพิ่นมาบอกหนึ่งแปดสองกับสี่สอง
ครับ
ตัวกันหนึ่งห้า
ครับ
เพิ่มเติมขึ้นมาตัวใดก็ครับเลขสองตัว
อันเก้าหกครับ
เก้าหกเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นมาจั่งใดอีกครับบัดนี้
เพิ่นก็ว่าเมื่อเด้อหลานว่าซั่นกูสิผู้สาวท่ากูอยู่
โอ้อยู่ไสล่ะครับ
อยู่โพนเพิ่นพู้นน่ะครับ
โอ้หม้องโพนเพิ่น
ครับ
อันนี้ปูมาบอกแม่นบ่คะ
ครับผม
ตรงกันกับพ่อมาบอกเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คลิปแรกนั่นพ่อมาบอกหนึ่งแปดสองแล้วก็สี่สอง
ครับ ครับ
อันนี้ปูมาบอกค่ะท่านผู้ชม ตรงกันกับพ่อมาบอก
ผีพอมาบอกวันอาทิตย์ก่อนน่ะก็หนึ่งแปดสองอันนี้ผีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกก็หนึ่งแปดสองเพียงแต่เลขสองตัวนี่เป็นเก้าหก
ครับ ครับผม
ครับผมสามตัวเพิ่นบอกไหมบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้เป็นตัวเก่า
เพิ่นก็ให้แต่ตัวเก่านั่นล่ะครับ
อืมครับตัวกันนี่หนึ่งห้ามาได้ไสน้อนี่เนาะ
อัน เพิ่นตัวกันอันหนึ่งห้านั่นบ่
พ่อแดงจำได้บ่ ครับ
ฝันเพิ่นนั่นเอาลูกมาให้ผมผู้หนึ่ง
เด็กน้อย
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายเนาะ
ครับผม
โอ้ครับครับครับ
ก็เลย
ผู้ชายก็นำหา
ก็เลยตีเป็นหนึ่งค่ะ
ครับอืมอาจดตัวเลขของพ่อแดงไว้ให้แคปหน้าจอครับจั่งใดอีกครับพ่อแดงบาดนี้
ครับ เพิ่นก็เลยว่าเมื่อกะเด้อว่าซั่น
ครับ
ผู้สาวท่าอยู่พู้น
ครับ
แฮ่งใส่สูทสีชมพูบอกให้ตาใส่สูทสีชมพูคือกันเพิ่นว่า
อืมครับ
เพิ่นก็เลยไป
ครับ
หาผู้สาว
อยู่ในโพนนี่เนาะ
ครับ
โพนกอไผ่
มันมาบอกเก้าหกบ่คะหรือ
ครับผม
เก้าหกครับกำลังจดเนาะครับเนาะ
ตรงกันกับพอเนาะค่ะเนาะหนึ่งแปดสอง
พี่พอมาหาบ่ครับพ่อแดง
อันเพิ่นบ่ได้มาครับ
โอ้บ่มาเลย
ครับ
ครับ อ้าวขอให้มีโชคใจกับพ่อแดงเนาะครับ เอฟ ซี เป็นเลขเจ้าที่เจ้าทางเคยบอกถือสามตัวครับตรงกันกับผีพอครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
ครับผมสวั
ขอบคุณค่ะ
ับ
สดีครับ
พ่อแดงขอบคุณค่ะ
ครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแดงค่ะท่านผู้ชม ผีเจ้าที่เจ้าทางผีปูมาบอกหนึ่งแปดสองตรงกันกับผีพอมาบอกค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดสองแล้วก็สี่สองนั่นผีพอมาบอกกับกันหนึ่งหาไว้นำค่ะท่านผู้ชมเก้าหกนั่นผีเจ้าที่เจ้าทางค่ะท่านผู้ชมมาบอก ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อแดงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดกุกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ